แนวร่วม
เจ๊ก็เหมือนกัน
พี่บิลลี่
ไป
คือจะบอกว่ามันเติมแค่100ลูกไม่มีทางได้เป็นพันลูกหรอก
ก็ใช่ไงเติม100ลูกมี copper 10,000แท่ง
ไม่
จริงๆฟาร์มคนเดียว
ตอนนี้ผมกำลัง
คือวันสองวันวันสองวันที่ผ่านมาเจมมองในแง่ดี
ถูก
คือไม่คือตอนนี้
กูมองมันในแง่ดีมาตลอด
Hard to breathe, but that's alright.
ครับ
ที่ขาย copper ครับ
ครับ อ๋อไอ
มี1,700ครับ
1,700เหรอเอามาแบ่งมาได้ไหมอะ
ได้ครับเดี๋ยวเจอตู้ได้ไหมครับ
เจอตู้เหรอ ผมยังไม่สะดวกครับผมงัดบ้านอยู่เดี๋ยวผมโทรกลับได้ไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
เฮ้ย มึงซื้อของให้คนชื่ออะตอมบ้างปะ
เนี่ยกำลังจะซื้อเนี่ย ทำไมวะ
เอาเบรกไว้ก่อนก็ได้นะเหม็น
ใช่เหรอเอางั้นเหรอ
ตรวจอยู่
ใช่เหรอเออจะเหม็นจริงนะ
มัน ไม่รู้ว่ะ กำลังเช็คอยู่มีรถคันเดียวในคลังอ่ะคนเนี้ย
รถอะไรอ่ะ
แล้วก็มาคนเดียวอ่ะ แต่วันนั้นขาย copper ให้เราได้ 7,000 8,000 แท่งแปลกไหม
เออ ก็แปลกอยู่ ไปงัดบ้านดีกว่า บ่ายโมง มีกล่องวะ
อะไรนะ
มีกล่องวะ
ไม่มีต้องครับ
ไป
อะไรอ่ะ
งัดบ้านไง
อ๋อ มีกล่องเหรอ
อันหนึ่ง ว่าเจม
พี่วิลเล่
ว่า
พี่เคยซื้อขายเหล็กคนชื่ออะตอมปะ
โอ้โหบ่อย กูเหม็นอยู่
วันนี้มันขายผม 4,000 แท่งอ่ะ
วันนี้มันขายอะไรมึงนะ
ขายเหล็กให้ผม 4,000 แท่งอ่ะ
ขายเหล็กให้มึง 4,000 แท่ง
ผมเลยโทรถามพี่ว่าซื้อขายกับพี่ไหมวันนี้
หล่อเฮียอะไรอ่ะ กูซื้อเหล็กมัน1,000 กว่าซื้อทองมาอีกตอนแรกอ่ะไม่กูจะเล่าให้ฟังก่อนคือตอนแรกเว้ย <coughs> มันอ่ะทักมาขายทองคือมันไม่ทักขายเรามันประกาศทวิตเตอร์มันมีคนประกาศ100แล้วที่มันใครมันลุมเหมากันใช่ปะพี่จะบอกพี่ให้110
ครับ
สักแป๊บหนึ่งมันโพสต์ไป ขายทองกี่ร้อยวะ400-500อ่ะเหรียญ110ฉลาดไง
ครับ
พี่ก็เหมา พอเสร็จปุ๊บเว้ย สักแป๊บหนึ่งมันอยู่ดีมันมาเรียกพี่หน้าตู้เว้ยแล้วก็บอกพี่ว่า อะไรวะ มีทองอีกมีทองขายอีก300กว่าแท่งกูเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยของมึงเยอะจังวะแล้วเนี่ยจะขาย copper กูอีก1,700แท่ง
พี่เมื่อกี้ผมไปหน้าตู้ใช่ไหมผมรับทอง2,000รับเหล็ก2,100
อ่ะ
อยู่ๆทองมาอีก80ซันเฟอร์มาอีก30
ใช่เหรอ
พี่คิดว่าไงอะคือวันนี้มันซื้อขายเหล็กกับผมอ่ะก็คือกับแก๊งผมอ่ะเหยียบ4,000แล้วนะ
4,000เลยเหรอ
ใช่
เออกับกูอะเหล็กก็พันกว่าเหมือนกันนะ5,000นะเหล็กอะ
ใช่ใช่หน้าตู้ล่าสุดผม2,100อ่ะที่มันซื้อมาเมื่อกี้
เชี่ย
แต่มันผมเห็นมันโพสทั้งวันนะแบบพัน
เออ
พัน up ทั้งวัน
เออแบบนั้นเยอะทั้งวันเลยเหม็นปะ
อันนี้นี่ <laughs> มีกิน
ไอ้แม่อื้ออยู่แล้ว
แล้ว
แย่อื้ออยู่แล้วเจม
เนี่ยพี่เนี่ยขายเล่นมา
เฮ้ยแต่ว่า
เนี่ย
ไหนเออว่ะ
เอาแล้วพี่ไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะไม่แต่เราซื้อขายเว้ยเรา
ซื้อขาย
ไม่เป็นไรเออ
เราเสียเงินพี่
ใช่
โดนเหมือนกันในสัตว์ซื้อขาย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่มึงฟังสั้นๆนะ
ยาวเลยน้องยาวเลย
ฟังสั้นๆนะ
อ่า
วันนี้ น้องออมเจอเขาที่ตู้ใช่ไหม
อ่า
เขาบอกวันนี้ เพิ่งขายปูไป3,000 ถุง
ขายปูไป3,000ถุงเลยเหรอ
แล้วก็ก่อนออกประเทศเนี่ยเขาโพสต์ขายอีก
ไอ้มงบอกไอ้มงบอกว่า น้องพี่อ่ะไปหน้าตู้แล้วมันบอกมันขายปูนออกไป3,000ถุงเว้ยเจม
เออแล้วเขาแล้ววันนี้ก่อนประเทศลีเมื่อกี้เขาก็โพสต์ขายปูนอีกลองเผือกก็เลยโทรไปถามมีขายอีกประมาณ250 ถุง
ตำรวจอย่างนี้
แล้วไม่แล้วก็ไอ้อ่ะเหี้ย แม่เจ๊เราโทรมาแป๊บนึง
แม่งจบแบบไหนวะไอ้เหี้ย คือตอนนี้กำลัง ง่ายๆเลยอะ เช็คจากดูกาชาว่าเติมเปล่าถ้าสมมติเติมเท่าหยิบหมาก็ไม่ใช่ละ
เหรอ
ฮัลโหล
เออนั่นแหละเฮียแล้วพอเสร็จปุ๊บมันประกาศก่อนรีประเทศไอ้มันประกาศขายปูน200ไอ้ประกาศขายปูนใช่ปะ แล้วมีคนโทรไปถามมันบอกขาย250ถุงบอกเฮ้ยเฮียปูนเยอะจังวะ
ไม่พี่กาชาก็ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละกาชาต้องเยอะจัดอะที่จะมีขนาดเนี้ย
ใช่ปะล่ะ
พี่เหล็ก 3-4 พันวันหนึ่งมันเกินมนุษย์นะพี่ที่จีขายได้อะ มัน
วันหนึ่งคนหนึ่งก็พันกว่าแค่นั้นไอ้เหี้ย
ใช่ใช่แล้วเริ่มมีกลิ่นเลยแล้วเหรอ
ใช่ไหมเริ่มเหม็นละเดี๋ยวเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเหนื่อยแล้วกูดูทรงละ เดี๋ยวต้องเหนื่อยละ
ซื้อขายเราไม่น่าเกี่ยวเราไม่ได้เกี่ยวซื้อขาย
ไอ้เหี้ย แต่มึงก็เบรกๆกันไปก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะแล้วตอนแรกอ่ะเมื่อกี้กูเข้ามาก่อนจะมาทำงานกับไอ้มงใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่งโทรมา บอกเนี่ยตอนแรกอ่ะมี copper อ่ะพันขายกู1,300อยู่ดีโทรมามี1,700ไอ้เหี้ย ทำโคตรไวเลย
นั่นแหละก็ก่อน
ไม่แล้วเมื่อ2 วันก่อนมันเพิ่งขายพวกเรามาประมาณ 7,000 แท่ง
แล้วเมื่อมึงรู้ไหมว่า2 วันก่อนอ่ะ2 วันก่อนมันขาย copper ไงแก๊งกูมา7,000กว่า
พี่เขาจีบร้อย
นี่ขาย copper rate 46
แร่ฟ้าอีกพี่
ปูน rate 800แร่ฟ้าอีก
พี่
ไอ้เหี้ยไอ้เจมส์
พี่หน่องแล้ว
ยังแม่หน่องอีกแล้วเหรอ
ไก่ร้อยน่องเหรอพี่ทรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยเผ็ดปากเลยอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย
มันเกินไปว่ะ
อื้อว่ะเริ่มเหม็นว่ะ
แล้วผมถามแล้วทำไมใครก็บอกทำงานคนเดียวด้วยนะประเด็นนะ
เออไม่แต่กูอะเมื่อกี้เหมือนว่าก่อนตอนเย็นใช่ปะหรือตอนเย็นวันหัวค่ำนี่เลยกูไปตู้ครับของอยู่กูได้ยินเขาคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยเรียกว่าลูกเรียกตัวเองว่าป๊าป๊า
ครับ
เออ เฮียอื้อว่ะสุดท้ายมันก็ช่วยอะไรอ่ะ
เจ้าของ นี่เลยพี่ไปไม่ได้ว่ะ
ใช่ปะ เริ่มมีกลิ่นสงสัยมาเรา2-3 วันนี้มีกลิ่นแล้วเมื่อกี้เจ๊ที่สายจัดไปเจ๊โลล่าโทรหากู มึงรู้ปะ
นั่นเลยพี่ผมงงเลย
เดี๋ยวกูโทรหาเจ๊ก่อนเดี๋ยวว่ากันไอ้เจมส์เจ๊แม่เหม็น ไอ้ช็อต แป๊บนึงเพื่อน โหลเจ๊ ใช่ใช่ไหมเจ๊คิดเหมือนผมไหม
เออเนี่ยเจ๊คุยกับแก๊ง2-3 วันแล้วคือแบบว่า คือมันแบบ มันรับกล่องเตรียมอาวุธก็จริงเว้ยแต่คือตอนเนี้ยเจ๊รับปูนมันมา300ถุงพอรับมาแล้วปุ๊บอะ
ก็มีปูนขายอีก
มันก็มีขายอีกเยอะเลยมันบอกว่า
ใช่เจอเหมือนผมเลยวันเนี้ยเจอเหมือนผมเลย
แก๊งเจ๊ไปถามมัน
เนี่ยก็เมื่อกี้ที่เจ๊โทรมาผมคุยกับไอ้เจมโนโตอยู่เว้ย วันเนี้ยมันขายเหล็กโนโตอ่ะ 4,000 ขายเหล็กผม 1,300
ไม่แต่มันคิดดูว่ามันขายทุกอย่างเลยแล้วมันมีขายตลอดด้วย
ไอ้เหี้ยแชร์ลูกโซ่ผมบอกเลย
ไม่แล้วรู้ไหมคือเจ๊อะวันนี้เจ๊สงสัยถึงขั้นโทรหาพี่ศิลาเลยเว้ยว่าแบบพี่ศิลาเช็คให้หน่อยได้ไหมคือกลัวมันมีกลิ่นแล้วมันแบบ
ใช่
แบบที่เราคิดจริงๆอะ คือมันเยอะเกินเว้ยคือบิลลี่คิดดูมันรับกล่องเตียอาวุธแค่ 9,000 อะคิดดูว่าคนทั่วไปรับกล่องละหมื่นยังหายากเลยอะ
ถูกปะ
แล้วมันเอาที่ไหนมาถูกไหมถ้ามันเปิดกล่องเตรียมอาวุธแล้วเอาปูนมาขายเนี่ยคือมันเอากล่องที่ไหนมาเยอะขนาดนั้นวะปูนเป็นแบบ
ต้องเติมกาชาเท่าไหร่วะ
มันเติมเหรอวะ
ไม่รู้
เจ๊ก็เลยบอกแกว่าอย่าเพิ่งเอาปูนไปตีอาวุธนะเผื่อบอกว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วต้องเอาคืนถูกไหมเราต้องเอาคืนเขาใช่ปะ
ไม่รู้แต่คือประเด็นอะของที่มันให้มาของที่ผมซื้อมันมา เยอะนะเว้ยเจ๊ ไอ้เหี้ยนับไม่ถ้วนอะ
คือเราเยอะอีกแล้วเหรอ
เหี้ย อะไรวะ แม่งชีวิต
ตลอด มันขายเยอะเยอะ
ใช่เว้ยคือวันเนี้ยผมอะตอนแรกอะผมรับเหล็กมันมา แล้วอยู่ดีมันก็ประกาศขายทองคือผมไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนขายถูกปะเพราะว่าจำใครพิมพ์ขายทองผมเหมาหมด เออทีนี้พอเสร็จปุ๊บเว้ยผมก็เอะใจไอ้ที่นี่คุณเว้ย มาขายทองผม500กว่า เรทแบบฉลาดเลยเรท110มันเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะผมมาไปแย่งเหมาคนมาใช่ป่ะด้วยราคา110มันก็ประกาศเลยว่า110 ทีเนี้ยพอเสร็จปุ๊บเว้ยผมก็ไปเจอมันหน้าตู้อีกสักพักหนึ่งอ่ะพี่ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ มันก็เรียกผมไปเว้ยแล้วมันก็บอกว่ามันขายทองอีก300 325 rate 100ไอ้เหี้ยอยู่ดีลดราคาให้กู
แท่งอะนะ
เออ ผมก็แบบ
300แท่ง
แล้วเมื่อกี้เว้ยก่อนออกประเทศก่อนที่ผมจะไปพักใช่ปะ มันโทรมาบอกว่า ขาย copper 1,300มันประกาศทวิตเตอร์ผมก็เลยโทรไปแล้วผมเหมา แล้วอยู่ดีเข้าประเทศมาเมื่อกี้แม่งบอกมี1,700
ขายอีก
ไอ้เหี้ย เริ่มหลอนละ
เจว่าใช่ว่ะ คือเอาง่ายๆนะคือเจไม่เคยเห็นมันไปทำงานเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแกงเจอะถามมันอีกว่ามีปูนอีกกี่ถุงมันไม่ยอมบอกจำนวนเว้ยมันบอกแค่ว่ามีเยอะจะเอาก็แค่บอกมีให้ตลอด
เชี่ยเขาพูดนี่น่ากลัวสัตว์
ก็คือแบบว่าคือเจที่เจโทรหาบิลลี่เพราะว่าเห็นบิลลี่รับของบ่อยใช่ไหม
ใช่
แล้วทีเนี้ยเจอะรับปูนมันมาประมาณ2-3 วันแล้วคือ เจไม่ได้รับของจากมันต่อหรอกแต่แบบเห็นมันโพสต์ตลอดก็คุยกับแกงว่า
เหม็น
ไอ้นี่มันมีของขายเยอะจังวะ
อ่า
เออก็เลยแบบเริ่มสงสัยว่าแบบ น่าจะใช่จริง
ที่น่ากลัวเจ๊ เจ๊งั้นเดี๋ยวผมโทรกลับไอ้งี้เจ๊มาหาผมที่บ้านดีกว่าเดี๋ยวคุยกันหน่อยวะมาบ้านผมหน่อยเดี๋ยวผมไปบ้านแป๊บนึงโอเค
ๆ
เรียกอะไร
221
เฮียอื้อไงสัตว์เหม็นหึง
งามไส้
เชี่ยหน่องละ ร้านเหมือนกัน
ปูน800ถุง
เฮีย
800
ไอ้พง
ก็กูบอกแล้ว นี่เหมือน <laughs> เขาไม่รู้ตัว ไอ้เหี้ยชอบ
ว่า
มันเอาอีกแล้ววะ
เออเลยกูถามมันอยู่เนี่ยไอ้เฮีย
พี่มันจบยังไงอ่ะ
ไอ้สัตว์กูจะไปรู้ไหมล่ะไอ้เฮีย
ฤดูนี้
มึงมาบ้านกูดิมึงมาบ้านกูดิเนี่ยบังก็อยู่มึงมาเลย ไอ้สัตว์ไอ้เฮียมันเอาอีกแล้ว
เป็นใครวะเนี่ยผมเห็นขายนู่นขายนี่ขายอยู่นั่นแหละ
เฮียถามไว้มึงโทรไปถามมาที่มีกี่ถุงไอ้พี่ บอกเอาหมดเลยแล้วพอมาแทงแม่งเลยไอ้เหี้ย เอาดิ เอาเดี๋ยวกูแทงเองไอ้สัตว์เดี๋ยวกูปล้นเอง
คนอื่นเถอะเดี๋ยวเครดิตกูเสีย
ไอ้เหี้ย
พี่เอง
เอาดิ แบ็คโทรดิแบ็คติดต่อ
เรียกมาเลย เดี๋ยวงานหน้าพี่เอง
แบ็คดีว่าแบ็คดีว่าแบ็คจะแบบว่า
ว่าจะเลิกปล้นคนแล้วนะไอ้เหี้ยเอ้ย
มาแล้วมาแล้วเนี่ยร่วม
แบ็คโทรติดต่อมา
ร่วม
ถามว่ามีกี่ถุงครับเหมาหมดเลย
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บิลลี่เอาอีกแล้ว
หล่อเฮียอะไรวันหนึ่งมันขายของไอ้เฮียมึงฟาร์มเฮียเก่งขนาดนั้นวะ
เหล็กผมเกือบ 4,000 นะขาย
ไม่เอาเงินไปทำเฮียอะไรวะกูอยากรู้เอามึงว่ามันจะซื้อแลมโบไหมอะ
ไม่รู้อ่ะพี่
แป๊บเดียวแหละว่าแป๊บเดียวแต่ไม่ก็ได้ละ ไอ้สัตว์ไฟดับ
แต่ขายเยอะจริงพี่เยอะจัดๆเลยเยอะแบบเยอะมากอ่ะ
หรือมันเติมกาชา
เชี่ยก็ไม่น่าขนาดนั้นปะวะ
นี่ก็ต้องเห็นยืนอยู่ที่ตู้กาชาบ้างแหละไอสัตว์เออถ้าขายขนาดเนี้ย ไม่มันต้องเปิดกาชากี่ลูกมันถึงมี copper เป็นหมื่นนะกูถามหน่อย เปิดแบบไหน
มีเสียงเคาะมาจากในหัวว่าระวังนะคนนี้ไม่ได้เติมกาชาด้วย
อ้าว
ก็ใช่ไงก็กูถึงก็อย่างที่กูบอกไง
ชิบหายแล้วนะ
แล้วคือ ง่ายๆอ่ะไอ้เหี้ยเนี้ยจกปูนแบบไหนอะกูไม่รู้หรอกแต่มีรถคันเดียวคือ R32 แค่นั้น
เอาที่จริงมาดิเอาที่จริงมาดูดิเมียกูทำบัญชีกาชา
อ่ะมีรถคันเดียว
เขาเคาะไปทีบอกว่ายังไม่แน่ใจนะกำลังเช็คเขาบอกงี้ แหมไอ้สัตว์หน่องแล้วไอ้เหี้ย ไม่แต่ถ้าเกิดว่า มองโลกในแง่ดีเว้ย
เอาง่ายๆคือเขาบอกว่าเวลามาตู้หนึ่งอ่ะมาตู้ทีหนึ่งเวลาสมมติว่าเก็บเหล็กอ่ะ สมมติเหมือนเราไปจีเหล็กรอบหนึ่งแล้วเหล็กมาเก็บอ่ะเก็บทีละ700จีแบบไหนอ่ะ
อันนี้แปลกๆนะพี่มง
เก็บทีละ700
โอ้พี่500ผมก็เก็บแล้วแม่งโคตรหนักรถ
แต่คือ นะเอาตามนั้นนะ
มองในแง่ดีเว้ยไม่เรามองในแง่ดีก่อนอันดับแรก เขาอะอาจจะฟาร์มมานานแล้วแล้วก็ไม่เคยขายของเลยสักครั้งหนึ่ง แล้วอยู่ดีอะวันหนึ่งอะเขาอยากได้รถ เขาก็เลยโถม
โถโห
มองเลย
กูซื้อ GTB กูซื้อ GTB มันจกปูนเลยไอ้เหี้ยถ้ามันจกมาตั้งนานแล้วมันได้จกจนได้ 3,000 ถุงเนี่ยเอา
นี่ก็ถูกพี่
ไอ้เหี้ย
ฤดูนี้ปูนโคตรยากพี่ยากมากครับฤดู
พี่เอาแล้วถ้าอย่างนี้
น้ำตาไหลอะพี่ปูน
ติดต่อใช่ไหม
ไอ้เจมพี่เหงาว่ะ
ครับพี่
เหงาอ่ะ
ทำอะไรครับพี่
ตีกันไหม
ติดต่อ
โอ้โหพี่
ผมจะโดน
โอ้โหไม่ใช่พี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไม่แน่ใจต้องรอแอดมิน
หรือว่าคือถ้าได้ของก็คือ
ไม่รู้ว่าจะเป็นเคสเดียวกับฟิตหรือเปล่า
นี่มาแล้วนะร่วม แนวร่วมมากันอื้อ
ไอ้ตู้มันรออยู่นะพี่บัง 20,000 มันน่ะ
มันอยู่ไหมตู้อ่ะ
ไปแล้วพี่ไปแล้วว่าเดี๋ยวรอโอกาสเจอมันตามแน่นอน
วันนี้พี่ไม่ว่างกันดิเข้ามา
แนวร่วมแนวร่วม
เจ๊ก็เหมือนกัน
พี่เล่
ไป
ที่ผมจะบอกว่ามันเติมแค่100ลูกไม่มีทางได้เป็นพันลูกหรอก
ก็ใช่ไงเติม100ลูกมี copper 10,000 แท่ง
ไม่
จริงๆฟาร์มคนเดียว
ตอนนี้ผมกำลัง
คือวันสองวันวันสองวันที่ผ่านมาเจมองในแง่ดี
ถูก
คือไม่คือตอนนี้
กูมองมันในแง่ดีมาตลอด
พี่คือหนึ่งที่ผมจะบอกว่าวันเช็คตอนนี้ผมเช็คอะผมเช็คถึงวันที่13 ตั้งแต่ที่ผ่านมามันจกปูนไม่ถึง20กอง
อืม
สมมติที่ทำสมมติว่าอ่ะไป
แต่ขายกู300 ถุง
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
อันนี้คือรู้เลยแค่รู้ละ
ไม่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 มึงมอง
ไม่ขายคุณแม่ 300 ถุง
ในแง่ดีไม่มองมึงมองในแง่ดีก่อน
อ๋อ
เอา32ไปเปิดท้ายหยิบปูนหลายๆอันนึกออกไหม
คือเขาโพสต์รับกล่อง
อ๋อ
ไม่คือเขาโพสต์รับกล่องเตรียมอาวุธ
เออเหี้ย
เอออาจจะมีคนเอาไปขายเขาก็ได้แล้วเขาก็เปิดแล้วเอาปูนมาขายเรา
อืม
แต่ถ้ามองโลกไม่แง่ดีแบบมองเฮีย
ก็
ไอเจมไงเหี้ยๆ
ตาม
เสกแหละเสก
เลยอะ
เอามันไม่ใช่พี่
ชิบหายกูว่าไม่รู้ว่ายังไม่อยากมองในแง่ดีก่อนตอนนี้
เขาคิดในแง่ดีไว้ก่อน
กูมันใน
ประเด็นคือ
ไม่
แง่ดีมาตลอดอะ
ไม่ถ้าสมมติว่าเป็นเคสเดียวกับฟินก็บอกเลยว่าอ่วมอ่วมอรไทย
ไม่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 เคสเดียวกับฟรีแน่นอนเพราะว่ากูจ่ายเงินเว้ยเพราะถ้า
แต่ซื้อขายพี่ซื้อขายครับ
พี่มองมาในแง่
เกิดว่าต้องคืนของ
ใช่ใช่
ดีกี่คนแล้ว
ไม่เพราะ ถ้าเกิดว่าต้องคืนของคืนตังกูด้วยแล้วกันล่ะ
แล้วคือประเด็น
มองในแง่ดีกี่
กี่ล้าน
เมื่อกี้
คนแล้ว
ผมติดต่อไปแล้วด้วย
ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้กูไม่สนหรอกว่าเป็นใครอ่ะสุดท้ายประกาศขายอ่ะกูซื้อหมดแค่นั้นอ่ะ
แล้วคือเขาจะเอามาไหมเขาเอามาส่งไหม
ไม่ เนี่ยผมต้องถามก่อนว่าถ้าผมเนี่ยสมมติว่าผมเนี่ยติดต่ออย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขามาขายผมแล้วผมแทงเขาเนี่ยเป็นไรปะ
ก็ไม่เป็นไรไง
แล้วเวลาจับได้ว่าเขาเสกอะแล้วผมจะเป็นไรไหม
ไม่ก็เก็บไม่ก็เก็บอันนั้นไว้ก่อนเก็บอันที่ปล้นมาไว้ก่อนไง
อ่ะโอเคถ้างั้นตกลงเดี๋ยวผมซื้อล่อซื้อเอง
เชี่ย
เออเก็บไว้ก่อน
อะไรแล้ว
เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปไหนเพราะเวลา
อ่ะสักพักดู stream กูรู้อีก
ไม่ถ้ามันดูอ่ะ มันรู้แต่กูเอ้ยมันไม่ต้องดูหรอกมันรู้ตั้งแต่กูโพสต์ต่อมันแหละ
ถ้าปล้นต้องคืนนะถ้าผมจำไม่ผิดอะอะไรที่มันแบบได้มาฟรีๆอะ
เพราะ ไม่ใช่ซื้อขาย
ใช่ก็ถึงบอกไงว่าให้มันเก็บไว้ก่อนเผื่อมันต้องคืน
มันต้องคืนใช่ อืม
ได้ครับได้ครับ
เชี่ย
น่องไงแล้วพี่น่อง <laughs> น่องไงแล้วเหรอ
แค่ที่เราพูดเลยไม่ออกอ่ะเออแบบเจออีกแล้วว่าอะไรวะเจอกับตัวอีกแล้วจะคือแบบว่า เราก็ไม่ได้ของเขามาฟรีๆนะถือว่าเราซื้อในราคาแพงด้วยไอ้สัตว์
เราซื้อพี่ ขายแพงเลยนะเหล็กอะพูดตรงๆเลยแพงแพง
โหขายอื้อเลยอ่ะมึงเห็นไหมล่ะไอ้สัตว์เขาเปิด47อ่ะราคาพุ่งเพราะแม่งนี่แหละตอนแรกอะกูว่าตอนแรกมัน40พอไหวอยู่ไอ้เหี้ย
32อะ 33อะ
แม่งขึ้นละ43ละสี่ไอ้เหี้ยบาทหนึ่งก็ยังจะขึ้น แม่งฉุนว่ะ ไอ้เหี้ยทุกวันนี้ซื้อ copper มาหลอกฟ้าแดงไม่คุ้มละ
เจ๊ถามก่อนว่าเอา copper เอา copper เขามากี่
โหอื้อครับเจ๊
เอา copper เขามากี่แท่ง
อื้ออื้ออยู่จะไม่ได้จะรับบ่อยรับบ่อยอ่ะแต่ผมกับไอ้บงวันนั้นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ผมคนเดียว ผมคนเดียว 6,000
4-5 พันปะ
ผมคนเดียวน่าจะมี5-6,000อ่ะ
พี่วิลลี่ผมเหล็กเป็นหมื่นอะพูดแค่นี้แหละ3 วันวันเนี้ยเป็นหมื่นอะ
เหี้ย
เป็นหมื่นเลยอะ
อ่าตอนนี้
ท้อว่ะ อีกแล้วเหรอวะ
เราเลขอะไรนะ
คืนของได้นะคือตังค์ด้วยพี่แค่นั้นแหละ
เออ
เนี่ยแหละของจริงกับคำที่ว่าหมดบอกไม่พอเสกอ่ะ เนี่ยแหละ
ก็จริงอ่ะก็คือเจ๊ถามว่ามีปูนอีกไหม มีเยอะเลยครับมีเท่าไหร่
พี่
บอกมาเลยครับจะเอาเท่าไหร่
มันบอกว่าเหมา มันบอกว่าเหมาไหมเหมาไหม
มึงเอาเลย
เออเหมาดิเอาแม่งมาดิเดี๋ยวกูแทงแม่งซะ
บอกเลยเหมาบอกเลยเหมาอันใครอ่ะ แบ็ควันนั้นใครหรอหัวน้ำตาล
นั่นคนทำงานผมครับ
อ๋อโอเค อ๋อไอ้นั่นมันผมน้ำเงินเนาะ
ผมจ้างมา อันนี้ผมจ้างมา